ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครึ่งแรกนะครับเนียซอฟทำชิ่งกันครับดักได้สราวุธไหลออกมาแล้วได้ยิงครับเอาครับได้ทักทายบ้างครับ ลูกยิงลูกนี้ของรณชัยจุงวงสุข
เกมที่แล้วก็ทำได้1ประตูจากจุดโทษที่2นะครับเจ้าแม็กเนี่ยดูตัดสวยเลยครับสราวุธให้มาแล้วจะยิงตรงนี้ต้องชมแนวรับด้วยครับทาง รัสเซียลงมาเร็วเลย
แต่งหาช่องยิงไหลหลังแล้วหวดลูกนี้โอ้โหหนักจริงๆครับแต่ว่าตรงตัวณัฐพงศ์ โอ้โหยิงบอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับ ครับไทยหยอดขึ้นมาริมเส้นได้หวดเหมือนกันครับเอาครับสราวุธพลาพึกษ์ครับแม่ซัดลูกนี้ต้องเซฟเลยครับชูร็อก
เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องบอกว่า โดดเด่นจริงๆครับเจ้าบัสในรายการนี้ ตั้งแต่เกมที่แล้วครับจังหวะเลี้ยงจังหวะกินตัวแล้วยิงดูครับวอลเล่เนี่ยเข้าเป้าด้วยครับ
มาถึงมูฮัมหมัดสับสับสับแล้วใส่โอ้โห ต้องเซฟครับชูร็อกแม่เสียงกระหึ่มฮอลเลยครับ
โอ้เป็น3นาทีที่ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นรองครับทีมไทยโอกาสใกล้เคียงกว่ารัสเซียด้วยซ้ำนะครับเนี่ยดูสับครับสับเข้าขวามูฮัมหมัดเต็มข้อกดเข้ามาเนี่ยต้องพุ่งปัดนะครับ
ครับยัดเข้ามา มีการเปลี่ยนอีกชุดเลยครับแล้วได้ยิงอีกแล้วครับลูกนี้แต่ว่ามันป้านไปหน่อยครับลูกยิงของอธิพงษ์มุ่นพราย
ขึ้นมาได้จบอีกครั้งครับ
ออกมาด้านข้างแล้วงัดข้ามฝั่งมาเลยเขาได้ยิงครับแต่ว่ายิงไม่ดีครับ แปรลูกนี้ของเดนิซอฟครับข้ามคาน
ดูอีกครั้งครับ ประตูนี่ขึ้นมาเล่นหลายจังหวะเนี่ยบอลหยอดมาจากดิมิทรีครับให้มาซ้ายเปิดหน้าเท้าเยอะไปหน่อยครับ
นี่ครับผู้รักษาประตูเขาขึ้นมาเล่นเลยนะครับ เปิดมาแล้วไปแอบอยู่ตรงนั้นครับ ยังดีครับไม่มีผู้เล่นรัสเซียในกรอบเขตโทษ โอ้โหแล้วพลิกหลบมาสวยเลยครับรัสเซียขึ้นมา3คน3คนไม่จ่ายครับยิงเองเลยครับแม่เฉียวออกไปฟ้องจะเอาเตะมุม น่าจะได้นะครับ
โอ้ดูเข้าพรวดไปหน่อยครับอธิพงษ์เจอกัปตันทีมดิมิทรีครับพลิกดื้อๆแล้วได้ยิงตรงนี้
เอาตัดมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นไงมาไงไม่รู้ครับตุงตะข่ายไปแล้วครับ แม่จากลูกเตะมุมครับรัสเซียได้ประตูขึ้นนำครับ
กล้องจับมาเนี่ยเป็นเซอร์เกย์เดนิซอฟนะครับ คือนี่คือจุดแตกต่างนะครับเราโอกาสเนี่ยมีครับแต่ว่ามันจบเขาไม่ได้ครับและสุดท้ายเนี่ยรัสเซียที่โอกาสน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับดูครับจังหวะตวัดมาแล้ว มุดจากข้างหลังมาเลยครับทางเซอร์เกย์เดนิซอฟบอลเนี่ยมีวอลเล่มาจากอันตอนโซโคลอฟครับนี่ครับวอลเล่มาเสาสองแล้วนี่ครับอยู่ด้านหลังด้วยครับสอดขึ้นมาแล้วจิ้มโฉบปาดหน้าได้ครับ 1-0นะครับเป็นรัสเซียที่นี่ครับขึ้นนำแล้วครับ
ต้องรักษาระดับการเล่นเอาไว้วรศักดิ์บังแล้วพลิกได้ไหลหลังสวยสวยมากยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแก้ตัวได้สำเร็จครับอธิพงษ์มุ่นพรายครับตีเสมอให้ไทย1-1ครับ
โอ้แบบนี้ให้อภัยครับอธิพงศ์โอ้ขึ้นมาลูกนี้แฟนๆได้เฮครับดีใจได้ไม่นานครับรัสเซียทีมชาติไทยตีเสมอแล้วครับ
โอ้เข้าทำสวยจริงๆครับจังหวะนี้ของทีมชาติไทยครับ
เป็น2การประสานงานของนักเตะจากของอินท่าข้ามมาครับนี่ครับดึงจากวรศักดิ์ครับเกมที่แล้วก็ยิง2ลูกครับวรศักดิ์โอ้เกมนี้นี่แอสซิสต์ให้เพื่อนบ้างครับไหลมาวิ่งเติมจับหนึ่งจังหวะซ้ายแล้วจิ้มเสาสองเข้าไปเลยครับเจ้ากล้อง แบบนี้น่าลุ้นครับ1-1ครับ
ขึ้นมาบีบสูงของไทยเอาครับแล้วรัสเซียเสียกันเองลูกนี้แทงทะลุช่องจับแล้วดีดโอ้โหไม่เข้าครับอธิพงษ์มุ่นพราย
โอ้ขึ้นมาแบบวูบวาบอีกครั้งครับไทยที่ตัดได้
แล้วอุ้ยไปเสียตรงนั้นแหละครับแล้วยิงมุมแคบชนเสาโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าดวงเลยครับไทยไม่โดนครับ
โดนชกไปเหมือนกันครับติดประมาทไม่ได้ครับไทยจังหวะจะโยกลงของปานัทแล้วจ้องอยู่แล้วครับทางอันเดรปองคาตอฟ เกือบไปครับเหลี่ยมในด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่ายังดีที่มัน
แล้วปานัทออกบอลมาด้านข้างครึ่งแล้วยิงติดเซฟครับโอ้โหลูกยิงลูกนี้ของธนวัฒน์เกิดบางระจัน
อีกหนึ่งครั้งที่เกือบจะขึ้นนำมาครับ
ปานัทงัดมาแล้ววอลเล่เลยครับโอ้โหยังโอมครับอมรินทร์เอกาพันธ์ ลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ อมรินทร์ไหลตามช่องเบาไปหน่อยแต่ยังมาถึงธนวัฒน์กระดกแล้วโอ้โหเบาไปครับมาที่พุ่งไปปัดไว้ได้ครับชูร็อก
โอ้คือนิ่งแล้วนะครับธนวัฒน์เนี่ยเกือบจะเหนือชั้นเลยครับถือว่าไอเดียดีแล้วครับ จังหวะบอลมันลอยกลางอากาศนานแต่ว่าเนี่ยโดนปัดไปได้ก่อนดูครับจิ้มมาหลุดเดียวคือยิงเนี่ยมุมมันแทบไม่มีต้องเล่นแบบนี้ครับหยอดมานี่ครับโอ้โห
โอ้โห รัสเซียขยโยกใส่ครับ จะผ่านไหมยิงผ่านมาได้ครับแต่ว่าติดณัฐพงศ์
โอ้นี่รับไม่มีกระชอกเลยครับ
คิกอินเล่นสั้นมาแล้วไหลลูกนี้ยิงจังหวะเดียวครับ ฟ้องจะเอาเตะมุมผู้ตัดสินให้ด้วยครับ เปิดย้อนมาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับณัฐพงษ์หยีมะเรปฏิกิริยาว่องไวเหลือเกินครับปัดไว้ได้
ตัดหน้าผู้เล่นไทยเนี่ยตั้งแต่ประตูขึ้นนำแล้วนะครับทางรัสเซีย นี่ครับค่อยวิ่งไงครับเตะก่อนแล้วค่อยวิ่งครับ
สราวุธเปิดไม่ดีครับโอ้เป็นรัสเซียกดโอ้โหตรงตัวครับโอ้ยบอลนี่พุ่งมองแทบไม่ทันครับแต่ว่าณัฐพงศ์บอกยังรับได้อยู่ครับ
ไม่มีกระตุกกระตากครับในจังหวะโดนเพรส เหียฟ้องเอาแฮนด์ผู้ตัดสินมาให้แล้วอัดมานี่เข้ามุมด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็นณัฐพงศ์ที่ขยับมาอ่านนะครับ
ออกมาด้านข้าง ขาบอบได้ยิงอ้าวครับแม่วันนี้ยืนถูกที่ถูกตำแหน่งหมดครับณัฐพงศ์ รัสเซียเบิ้ลจังหวะเดียวขึ้นมาข้างหน้าขวางไว้แล้วจะยิงติดณัฐพงศ์แล้วขวาจากเท้าเลยครับโอ้โห ว่าวันนี้ super save หลายครั้งเลยครับณัฐพงศ์หยีมะเรบ นี่ครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้า ได้ยิงจ่อๆครับติดมือแล้วตะครุบไว้ได้ครับ แล้วถึงก่อนเอาครับลูกนี้แล้วไหลมาวรศักดิ์ไหลหลังแล้วหวดเรียบร้อย2-1ครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญ
โอ้ยิงรัสเซียอีกแล้วครับอภิวัฒน์แจ่มเจริญครับก่อนหน้านี้เนี่ยฟุตซอลโลกก็ยิงได้ครับวันนี้ทำได้อีกแล้วครับลงมาไม่นานครับ โอ้โหไปตัดต้องชมอธิพงษ์ด้วยครับวรศักดิ์ที่ไหลมาตามสูตรเหมือนเดิมแล้วก็เป็นอภิวัฒน์แหละครับเที่ยวนี้ โอ้เป็น2บอลไหลหลังของทางวรศักดิ์เลยครับนี่ฉกเร็วกว่าครับฉกมาได้แล้วไหลหลังอีกแล้วครับมาฉีดยาแบบ มุมไม่มากครับแต่ว่าพอฉีดยาแล้วมันพุ่งเร็วครับบอลเนี่ยโอ้มองไม่ทันครับทางชูร็อกเสียท่าเลยครับนี่ครับ2-1ครับโอ้ทีมชาติไทยขึ้นนำครับ
โอ้ขนลุกขนชันไปหมดแล้วครับตอนนี้นำรัสเซีย 2-1 ครับพวกลูกนิ่งของรัสเซียยัดมานั่นแหละครับโอ้โหอีกแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ต้องยอมเลยครับณัฐพงษ์หยิมเรบนี่พุ่งไปปัดครับ
โอ้เป็นบอลที่ลูกนี้รับยากมากนะครับเนี่ย ณัฐพงศ์ครับ ดูอีกครั้งครับหยอดมาแล้วยิงนี่ครับ ยิงเร็วด้วยครับ
ไหลออกมาด้านกว้าง ลูกนี้แล้วเปิดมาเสาสองอ่านโอ้อ่านขาดเลยครับลูกนี้ครับ ณัฐพงศ์ครับคว้าไว้ได้ มีปานัทชะลอไว้ก่อนครับจิ้มเข้ามาข้างในแล้วโอ้โหหลบมาได้ยังไงครับเนี่ยแล้วยิงโอ้โห ลูกนี้ต้องยอมเลยครับรัสเซียครับหลบมาได้ครับแต่ว่าเขาจบไม่ดี
แนวรับนี่ไปอ่านว่าจะดึงให้เพื่อนนะครับสุดท้ายเนี่ย หลอกเล่นเองครับทางอันเดรปองคาสตอฟร้ายจริงครับดูอีกครั้งครับดึงไม่ให้แล้วโอ้โห แพรวๆเลยครับอย่ายัดเสาแรกแต่ว่าไม่เข้ากรอบนะครับ
วันนี้ก็ยิงทิ้งไปเยอะเหมือนกันแล้วมัวหมัดเร็วกว่ามัวหมัดแล้วเปิดโอ้โหอิทธิชา แม่ไม่ได้ไปจุดนัดพบครับไม่คิดว่ามัวหมัดจะหักมาได้
เหมือนจะขยับ
ไปสุดเส้นแล้วหักกลับมาแล้วติดอีกแล้วครับณัฐพงษ์หยีมะเรบครับ วันนี้ต้องเกิดครับ เขาโยกตัดในแล้วได้ยิงครับโอ้โห วันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดของรัสเซียที่ยังทำได้ไม่ดีครับคือจังหวะจบสกอร์ ตัวต่อตัวกับรัสเซีย ไหลออกมาอิทธิชา ยกไม้ติดครับแล้วยังเอาตัวสกัดไว้ได้เกี่ยวหลบมาสวยออกมาลูกนี้สราวุธไหลมามูฮัมหมัดกดมาครับติดเซฟ แล้วผู้เล่นรัสเซียนอนเจ็บอยู่ครับต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับเซียมีพื้นที่ไหลไปสุดเส้นหลังแล้วหักกลับมาลูกนี้จับหนึ่งทีไหลต่อแล้วติดอีกแล้วครับณัฐพงศ์ครับโอ้โหไม่พลาดเลยครับวันนี้ เปิดยัดไปทีแล้วณัฐพงศ์อีกแล้วครับขวาจากเท้าเลย ไหลมาของรัสเซียครับโอ้โหกดลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับตัดในหักมาแล้วยิงติดอะไรครับโอ้โห ณัฐพงษ์หยีมาเรฟครับโอ้เอาใจไปเลยครับวันนี้
นี้ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางครับไทยจ่ายมาแม่นครับยิงเนี่ยเหมือนบอลจะโดนไม่เต็มด้วยครับทางชิชกาล่า
ผวามาปิดมุมเร็วมากณัฐพงษ์แล้วณัฐพงษ์อีกแล้วโอ้โหบอลมันจะมุดเสาอยู่แล้วครับเปิดมาลูกนี้คือมาไขว้หลังแล้วณัฐพงษ์เอามาปิดได้ดีครับแล้วเคลียร์ทิ้งออกไปคอเลยครับบุรศิลป์โอ้โหบุรศิลป์บอกมองไม่เห็นขึ้นมา4คนลูกนี้แล้วยิงติดอีกแล้วครับโอ้โหณัฐพงษ์3-2ของไทยปานัดไหลออกมาแล้วเน้นๆติดเซฟโอ้โหชูล็อกก็ไม่ยอมครับ
โอ้โหโตมาดีแล้วครับคือละเอียดแล้วครับเกมรุกนิดเดียวจริงๆครับ โอ้ซ้ายมือที่มันยังค้างอยู่ครับมาปัดลูกยิงได้นะปานัดแบบไหลมาแล้วขวาเนี่ยครับเลือกที่มุมไกลแล้วครับทางชวาลา
โยกใส่มูฮัมหมัดแล้วลูกนี้มูฮัมหมัด ยังได้ยิงนะครับแต่ว่าณัฐพงษ์ครับ ยัดมาแล้วมาถึง อาซาดอฟหลอกทีนึงแล้วได้ยิงดังขวางไม่ได้จ่อๆยังติดครับมูฮัมหมัดโอ้โห แม่วันนี้10 เต็ม 10ไปเลยครับผู้เล่นไทยทุกคนครับ
โอ้ช่วยกันดีมากครับดีมากหมายเลข10เนี่ยซอฟเนี่ยแกไม่ยิงด้วยนะครับจังหวะนี้เนี่ยวิ่งมาแล้วจ่ายยัดให้เพื่อนครับมูฮัมหมัดเนี่ยแม่วิ่งมาดักได้ทันครับ
ของรัสเซียข้างในมีคนนึงแล้วยัดมาติดครับแล้วเตะทิ้งออกไปครับโอ้โห ช่วยกันสกัดดีมากครับ
ทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาลงกันมาเร็วมากครับมารับนี่ครับโอ้ช่วยกันดีมากครับ
ชูร็อกเนียซอฟไปสู่เส้นหลังป่ามาจ่อๆโอ้โหลูกนี้แม่ สอดมายิงครับแอนทอนโซโครอฟ
โอ้ครั้งเดียวเลยครับแม่พลาดไปหน่อยครับตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเสียไปแล้วก็เสียไปครับยิง2นัดติดเลยครับแอนตอนซูโคลอฟตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนในลีกโปรตุเกสครับ เล่นทีมชาติเป็นนัดที่ 23 นะครับ เล่นได้ไม่นานมากครับยิงไปแล้ว9ประตูประตูนี้เป็นประตูที่10ของเขาในนามทีมชาติครับ ดูอีกครั้งครับเปิดยัดมาโอ้โหบอลเร็วมากครับให้ของทางรัสเซียเนี่ยตามไม่ทันจริงๆครับ เพลย์นี้ทำกันจังหวะเดียวครับเนี่ยจ่ายแล้วจังหวะเดียวเข้ากลางแล้วยิงเร็วครับโอ้ณัฐพงศ์ก็วันนี้ช่วยเยอะแล้วครับ
นีอาซอฟได้ยิงติดแล้วจ่อโอ้โห จ่อครับ แม่แซงเลยครับรัสเซียครับจาก ยานาอาซาดอฟครับ
โอ้โหคือ ขอลานอกแล้วแกไปพูดอะไรมาไม่รู้ครับไม่รู้วางแผนอะไรมาครับ2ประตูรวดครับทีมไทยที่แม่ โอ้เสียดายมากครับวันนี้ทำได้ดีมากนะครับคือ36 37นาทีเนี่ยเราไม่เป็นรองเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าเนี่ยครับ2นาที3นาทีสุดท้ายครับ มาโดน2ประตูรวดครับนี่ก็ถือเป็นจุดที่เขาเองก็เนี่ยครับเป็นคำว่าระดับโลกจริงๆครับ แก้แล้วมาเร่งขึ้นมาได้ครับ2ประตูท้าย เดี๋ยวต้องดูครับเราจะแลกด้วย power play เลยหรือเปล่านะครับมิเกลโรดริโก้เนี่ยขอเวลานอกแล้วครับตอนนี้นั่งไปเกร็งไปครับตอนนี้มาอีกมูฮัมหมัดโอ้โหไม่ทันนะครับ จังสุดท้ายเป็นมูฮัมหมัดยิงครับ
ก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับ สนุกตื่นเต้นเร้าใจครับแต่สุดท้ายเป็นรัสเซียครับ เอาชนะฟุตซอลทีมชาติไทยไป3-2ครับ